สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์นะคะ มาไลฟ์อีกแล้ว ตัวนี้เราจะพามาชมนะคะ กันชนท้ายแบรนด์ BNK ตัวนี้ค่ะ ติดตั้งกับรถรุ่น Toyota Revo นะคะ เป็นกันชนท้ายแบบมีที่เหยียบ แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ แล้วก็หัวบอลนะคะ ราคาเบามากๆตัวนี้นะคะ 3,500 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับราคาตัวกันชนท้ายตัวนี้ติดตั้งกับรถรุ่น Toyota Revo นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆนะคะ บอก detail เขาก่อนนะคะ ตัวนี้กันชนท้ายเขาจะมีหัวบอลให้นะคะ อย่างที่เห็นในไลฟ์นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ไฟส่องป้ายใช้งานได้จริงนะคะ ด้านบนมีตีนเป็ดนะคะ ป้องกันการลื่นนะคะสามารถใช้เป็นที่เหยียบขึ้นลงได้อเนกประสงค์มากๆนะคะ นอกจากจะเป็นตัวกันชนท้ายแล้วก็ยังใช้เป็นที่ขึ้นลงได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ราคาเบามากๆ ราคาถูกมากๆนะคะ 3,500 บาทนะคะ พร้อมติดตั้งเลยที่ร้านเจริญประดับยนต์นะคะสำหรับกันชนท้าย BNK ตัวนี้ค่ะ เรียกว่าคุ้มแน่ๆนะคะ ลูกค้าที่ได้ไปนะคะ ฟังก์ชันเขาครบจัดเต็มเลยนะคะ ด้านบนเป็นแป้นเหยียบแบบนี้นะคะ ใช้งานเหยียบได้จริงด้วยนะคะ ไม่มีที่กันลื่นให้ด้วยอันนี้คือส่วนของด้านบนนะคะ มีไฟเลี้ยวเราต่อให้เสร็จสรรพเลยนะคะสำหรับตัวไฟเลี้ยวนะคะ ดีเทลเขาแล้วก็มีไฟส่องป้ายใช้งานได้จริงค่ะ หัวบอลนะคะ ตัวนี้มีหัวบอลให้ด้วยนะคะ สำหรับใช้ลาก ไฟเลี้ยวนะคะ โลโก้แบรนด์ BNK ค่ะตัวนี้ แนะนำเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่หากันชนท้ายราคาเบาๆนะคะแล้วก็ คุณสมบัติครบนะคะ ใช้งานได้อเนกประสงค์แบบนี้เลยนะคะ นอกจากเป็นตัวกันชนท้ายแล้วก็ยังเป็น ที่เหยียบขึ้นลงได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ติดตั้งกับรถ Toyota Revo นะคะ ราคาเพียง 3,500 บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นขั้นตอนการติดตั้ง ต่อไฟเลี้ยวนั่นเองนะคะ ทางด้านบนนะคะ ตัวนี้เขาเป็นสไตล์แบบตรงๆนะคะ ไม่ได้โอบข้าง ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะคะ ออกมาจากยื่นออกมาจากตัวรถประมาณนี้นะคะ ก็มีครอบไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ ดีไซน์ทันสมัยสวยงามค่ะ สำหรับลูกค้าที่อยากเล่นกันชนเหล็ก แต่ว่าราคาเบาๆนะคะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ ราคา 3,500 บาทเท่านั้นสำหรับกันชนท้าย BNK ตัวนี้นะคะ ราคานี้เราพร้อมใส่ให้เลยนะคะ ที่ร้านเจริญประดับยนต์นะคะ ในส่วนนี้เป็นขั้นตอนการต่อไฟเลี้ยว เดี๋ยวไว้อีกไลน์หนึ่ง แยกกันจะได้ดูง่ายๆ การต่อไฟเลี้ยวนะคะ
ลองไฟเลี้ยวให้หน่อยครับ
อันนี้ต่อไฟเลี้ยวไปแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะมาทดลอง ใช้งานไฟเลี้ยวนะคะกับไฟผ่าหมาก อันนี้ในส่วนของไฟผ่าหมากนะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ 3,500 เท่านั้นนะคะลูกค้าราคานี้พร้อมใส่ให้เลยด้วยที่ร้านเจริญประดับยนต์หรือลูกค้าต่างจังหวัดสนใจก็สั่งไปติดตั้งเองได้นะคะ เรามีบริการจัดส่งแต่ว่าต้องขอค่าส่งจริงๆ เพราะว่าอย่างที่แจ้งทุกครั้งเลยนะคะอันนี้ไฟเลี้ยวซ้ายค่ะ แล้วก็ไฟเลี้ยวขวาใช้งานได้จริงนะคะตัวนี้ไฟเลี้ยว สวยงามเลยของเราตัวนี้ครบเลยนะคะ เป็นกันชนท้ายอเนกประสงค์มากๆมีทั้งไฟเลี้ยวไฟส่องป้ายนะคะมีหัวลากให้ด้วยนะคะตัวนี้ ครบจบเลยนะคะใช้งานได้จริงเป็นได้ทั้งตัวกันชนแล้วก็แป้นเหยียบขึ้นลงได้เลยนะคะ สวยงามมากตัวนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้กันชนท้ายเหล็กราคาเบาๆอะค่ะก็แนะนำตัวนี้นะคะ 3,500 บาทเท่านั้นเป็นตัวกันชนก็ได้เป็นที่เหยียบขึ้นลงก็ได้ใช้ไฟเลี้ยวก็ได้ เป็นหัวลากได้อีกนะคะโอ้โหคุ้มมากๆตัวนี้ 3,500 บาทเท่านั้นสำหรับกันชนท้าย BNK ตัวนี้ฝากลูกค้าเอาไว้ด้วยนะคะลูกค้าต่างจังหวัดจัดส่งได้ค่ะแต่อย่างที่แจ้งทุกครั้งนะคะ จัดส่ง อ๋อนี่คือไฟหรี่อ๋อโอเคดูใกล้ๆไฟสองป้ายนะคะ ไฟสองป้ายเราจะต่อเข้ากับไฟหรี่ใช้งานได้จริงนะคะแบบนี้เลย กลางคืนก็ยังมองเห็นทะเบียนได้อยู่นะคะ โอเคสวยงามนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดค่ะสามารถสั่งสินค้าไปติดตั้งเองได้ค่ะตัวนี้เรามีบริการส่งแต่ว่าต้องรบกวนขอลูกค้าในส่วนของค่าส่งเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเพราะอย่างที่แจ้งทุกครั้งค่ะเราไม่ได้บวกค่าติดตั้งเพิ่มนะคะ ตัวนี้เราไม่ได้บวกกำไรลูกค้ากับค่าติดตั้งเลยนะคะดังนั้นต้องขอค่าส่งลูกค้าจริงๆนะคะ ชมดีเทลด้านข้างนิดนึงนะคะ ลูกค้าอยากดูเป็นแนวทาง ใช้ประกอบการตัดสินใจนะคะก่อนเข้ามาที่ร้านก็เช็คของก่อนนิดนึงนะคะ ถ้ามีสินค้าก็เข้ามาติดตั้งได้เลยนะคะตัวนี้
อ๋อ
ฝากเอาไว้ด้วยค่ะกับกันชนท้าย
ดูตัวไหนครับ
BNK ค่ะราคาเพียง 3,500 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้พร้อมติดตั้งเลยที่ร้านเจริญประดับยนต์ค่ะฝากเอาไว้ด้วยนะคะขอบพระคุณลูกค้าสำหรับการรับชมค่ะเดี๋ยวจะทิ้งไลฟ์สดเอาไว้นะคะให้ลูกค้าดูย้อนหลังได้นะคะ ถ้าสนใจสินค้าก็แคปหน้าจอแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรุ่นรถที่ลูกค้าต้องการจะติดได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
มาดินะ